ทำไมอ่ะ ทำไม นอนยืนข้างๆรถนะรถเยอะ รถเยอะจังเลย รถเกียบอ่ะ ข้าวนี่จะได้กินไหมเนี่ยจะได้กินกระดูกอย่างเดียวเลยอีกอ่ะ ได้ป่ะ มาตรงนี้มา ไปไปตรงนู้นไปมาชื่อมามามานี่มามันร้อนอยู่ มา ทีนี้ มันร้อน มันร้อนมันเย็นก่อน มันเย็นก่อนนะ นั่งลงอ้าวข้าวหกแล้วนะ ข้าวหกแล้วนะ ข้าวหกแล้วนะ แพ้ให้ยังแพ้ร่างให้ยัง อืมแห้งแล้วแพ้แห้งแล้ว ครับ ข้าวหกหมดเลยนะ ไม่ใส่ถ้วยก็เหมือนกัน ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ มันร้อนนะนะ นั่งคอยจน แดดร้อนจะตาย ไปละ